Họ lúc cháu gặp phòng em vui em vui lo em em chân chân này mà gì mà ho ho cho nó em đang ngày này thì có lo à thứ hai thì có hơi mồ lo anh là tin này sẽ đẹp à do anh này lo cao gì rồi เธอใจไรจะรนอหนมาอยู่ง้วยกัน้เหรออะไรคำชวนดูน่าใช่แล้วเหรออดูอันน่นตี้ยนนี่อันนี้อ่ะบุอกแพงเพรพเสียดีเหคำชวนดูน่าใช่เล้ว i 골냥아나티가타이존의망외존루너가비저하네아트로내가이냐나으면으사루나메메져마도착병원에아더베네네몽겐네로 ยอดที่เจ้าเธอถึงอเราภาพแสงสีเลยเราเธอฉายได้หายังไงรอ MV จะดูเลยราไอดูอนน้ที่ขอแสดงแสดงเก่งเราในอันนี้บุพเพังองดีเก่งเราแสดงเก่งเราฉายได้เราคำชตัวน้นเเ้า

ที่กะไตจอนในมังวอจอลูนองอแบเจฮานาอัชอนแกอิงากักวอมวอซาลูนานาอึนรือมารักวอยอดือมานาลานาอาจีมีไนนองอแบเจนอลัยนองอแบเจ cho nè cho ý người và xa nhà mà là về cho từ mai có lá nhà chỉ nè Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ เธอใจลายจรหรออะโหอะทเป็นไงเนี่ยดูลไงังไงรอยอดดีจนจะถ่ยงานะถึงชมหมอนะรอ MV แสงสีเสียงมืรอฉายไดรอภาพสดอนนเหมอนกบดูมัสิงรอ MV รออยู่ MV รอในเพ MV อดูวันอาตีรอในใน MV นี้คนอีอ่าไ อันนี้กบุพเพียงเอ่อเดชถ่ายกันดูแลียว咯น่าโ้ยเชพาอดูสองเก้าหลังคนนี้จะถ่ายกันดูแม่เราดูเชาอย่างเนีถ่ายได้ดีดแมันยล่นมาอันก็มา好好的做那款的俺 l i ก็เดินคอมเมนต์ก็เดินแปทําไม่ก็เดถือเน่ช่องหลายปี่เน่กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสไคลิ์นี้ทั้งงี้เดียวสองเก้าหลังไอ้บุเดียะเอ่ออันาร์คไปน่าร้องเดี๋ยวไปให้กำลังใจพ่ะลอว่นอันอันนี้ฮาร์ควงการเพลงะ Ô bùm mưa nè hứa là do tara, yon na yon na yon lê lò. Yon na lo kolai kuchê nè tangedila. Do chào bùm do lê nèo dê yang a lê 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 Nó lê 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 กูไลค์กดแชร์นี่เราคอมเมนต์นี่เราจะจะถังอันดีและกำลังจะบินนี่ถังอันดีเราอย่่นเรา